ได้เห็น partner ทุกคนแต่งตัวมีความสนุกกับการแต่งตัวมาดู หนังย้อนยุคของเราเนาะก็เลย รู้สึกดีใจที่ได้เห็นทุกคนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณนะครับที่เปิดประสบการณ์ให้พวกเราได้สัมผัสกับการดูบุพเพสันนิวาส 2ขอบคุณมากนะครับ
จะบอกว่าหนังสนุกมากแล้วที่สำคัญคือเราภาคภูมิใจมากที่เราได้เห็นสินค้าที่เราขายอ่ะมันอยู่ในหน้าจอแล้วมันจะทำให้ทุกคนทั่วประเทศไทยได้รู้จักสินค้าของเราดีใจมากๆเลยค่ะ
อยากขอบคุณ CEO CXO มาก ๆ เลยนะคะ ที่จัดกิจกรรมที่แบบเป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกให้กับ partner ตลอดเวลาค่ะ เราเชื่อเลยว่า partner ทุกๆคนก็ประทับใจเหมือนกับที่เราประทับใจตอนนี้ค่ะ
เย้ตอนนี้นะฮะเราก็เสร็จแล้วกับการดูห่นังบุพเพรอบ2บุพเพสันนิวาส2
สวัสดีค่ะ ใช ใช่ก็คือเป็นวันแรกเลย
นะฮะ เป็นวันแรกที่
นะคะ ที่หนังบุพเพสันนิวาส2เริ่มฉายแล้วก็ไม่พลาดที่จะพา
ฉาย อืม
partner โรสโกนะคะของพวกเราทุกคนมาเหมาโรงถึง 2 โรงที่
อ่า
เมเจอร์พารากอนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นสำหรับวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เราเหมาโรงค่ะพี่หนึ่งแต่เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราพาทุกคนมา
อ่าใช่ครับ
ดูโฆษณานะคะของ Rose Gold ที่เริ่มฉายก่อนหนังเริ่มนั่นเองเพราะว่าครั้งนี้เป็น
อืม ใช่
Rose Gold X กับ Major ค่ะ
ใช่ครับผมก็ฝากนะ
ติดตาม
ทั้งติดตามบุพเพสันนิวาส2ซึ่งมันมากนะฮะ
สนุกมาก 3 ชั่วโมงจุกๆ
สนุกมาก แล้วก็ฝากติดตามแบรนด์โรสโกกับตัวโฆษณาตัวนี้แล้วฝากเอ็นดูแบรนด์โรสโกด้วยครับ
เย้ บ๊ายบาย เจอกันงานหน้านะคะ